มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเราร่องลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลเป็นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ อยากขยะให้ได้ก็เลยเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญาราตปนิวิสถิต เป็นตัวแทนของชั้นป .3/5 ค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิชยุทธคงทอง เป็นตัวแทนของชั้นประถมศึกษาปีที่3/5 ครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพฤษยากิ่นจันทร์เป็นตัวแทนของชั้นประถมศึกษาปีที่3/5 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภัทรพลโชติยานนท์เป็นตัวแทนของชั้นประถมศึกษาปีที่3/5 ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพอเพียงเลิงปิยะเสรี เป็นตัวแทนของชั้นระดับสายชั้นป .3/5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาหงสาวงศ์เป็นตัวแทนของชั้นประถมศึกษาปีที่3/5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดถึงโครงงานโรงเรียนคุณธรรม ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ โครงงานของนักเรียนชั้นป .3/5 ชื่อโครงงานขยะสร้างสรรค์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูที่ให้คำปรึกษาในการทำโครงงานครั้งนี้คือ คุณครูรุจิราทิพวรรณครูประจำชั้นป .3/5 คุณครูสุภาพรอินปันครูแกนนำระดับสายชั้น คุณครู Paradee Thescharee ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายจิตตาภิบาล และบุคคลสำคัญคือเซอร์ลิลลี่นิลเขต ผู้อำนวยการโรงเรียนของเราที่ท่านให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูจะมาพูดเรื่องปัญหาที่อยากแก้ ทุกวันนี้ขยะยังเป็นปัญหาของโรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์ เนื่องจากนักเรียนยังขาดความรับผิดชอบ และนักเรียนยังไม่รู้จักการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง ทำให้สภาพแวดล้อมในโรงเรียนสกปรกและส่งกลิ่น ดังนั้นภายในโรงเรียนควรฝึกการสร้างจิตสำนึก ในการจัดการขยะอย่างถูกวิธี การคัดแยกขยะ การสร้างระเบียบวินัย และการสร้างทักษะในการจัดการขยะอย่างถูกวิธี ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกความรับผิดชอบในการคัดแยกขยะ และย่อขยะก่อนทิ้ง 2. เพื่อฝึกการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี 3. เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีปราศจากขยะ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ เป้าหมายนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/5 เข้าร่วมโครงงานจำนวน 46 คน คิดเป็น100%แยกขยะได้และสามารถนำขยะเช่น ขวดน้ำ กล่องใส่นม นำมาสร้างสรรค์ได้แก่ ขยะนุ่งผ้า รองเท้าซินเดอเรลล่า ตะกร้าหนูน้อยหมวกแดง โคมไฟแชงกาเลีย กล่องใส่ทิชชู่ชาแนล เพื่อลดปริมาณขยะ เปลี่ยนขยะให้มีคุณภาพสู่ความรับผิดชอบ และเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ การแก้ไขปัญหา การนำปัญหาที่จะแก้ไขมาประชุม และวางแผน โดยใช้คือ P Plan การวางแผน D Do การปฏิบัติตามแผน C Check การตรวจสอบการแยกขยะ A Action การปรับปรุงแก้ไข ขอบพระคุณครับ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/5 90%สามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกวิธี มีระเบียบวินัยรักษาสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น และสามารถจัดการขยะได้อย่างถูกต้องขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ วิธีการประเมินเครื่องมือ 1. สังเกตพฤติกรรมการทิ้งขยะ บันทึกพฤติกรรมการทิ้งขยะ 2. มีการทำบันทึกและตรวจสอบถังขยะ บันทึกการแยกขยะ 3. การสอบถามแบบการสอบถามความพึงพอใจ ระยะเวลาของโครงงานปีการศึกษา 2566 ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ หลักคำสอนรักและเมตตา คือแสดงถึงความรักต่อสิ่งแวดล้อม รับใช้คือเสียสละเพื่อส่วนรวม รับใช้ซึ่งกันและกัน ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ พระราชดำรัสที่อัญเชิญมาคือ การที่จะให้งานประสานกันนั้น มีหลักสำคัญว่า แต่ละฝ่ายจะต้องไม่แบ่งแยกกัน ไม่แย่งประโยชน์ ไม่แย่งความชอบกัน แต่ละฝ่ายจะต้องทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ มุ่งหวังความสำเร็จในการทำงาน ขอบพระคุณครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คืออะไร เราควรแยกขยะให้ถูก ทิ้งขยะให้ถูกที่ ลูกๆพระมารดาทุกคนทำได้ครับ สำหรับโครงงานคุณธรรมเรื่องปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ